ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องผีกัน หลังจากเหตุการณ์ตอนที่แล้วใช่ไหม ก็คือไอเนี่ยตอนเหตุการณ์ที่แล้ว ผมก็ได้นี่เว้ย ผมก็ไปอยู่บ้านนั้นแล้วก็กลับบ้านตัวเองมา ซึ่งบ้านผมแล้วก็ ค่อนข้างจะ น่าจะสงบสุขแล้วเพราะว่ามันก็ตายไปแล้วจริงใช่ไหม แต่ที่ไหนได้ ผม กลับคิดผิดครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนั้นมันยังไม่ตาย คือมันตายไปแล้วผีชุดขาว แต่ว่า มันกลับมีสิ่งมีชีวิตประหลาด ตัวใหม่ที่ ตั้งแต่หน้าประตูหน้าบ้านผมเนี่ย ยัน ในบ้านเนี่ยมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมัน คล้ายๆกับร่างโคลน ของผีชุดขาวอีกที แล้วแม่งก็มีเยอะด้วย ผมก็เลยต้องไล่กำจัดมัน และที่แปลกกว่านั้นคือ ผมโดนเพื่อนบ้านจับตัว ไป จนผมเนี่ยโดนเพื่อนบ้านจับตัวไป โดยบ้าน นะบ้านตรงข้าม โดนจับตัวไปไว้แล้วก็ เขาบังคับให้ผมกินอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ก่อนที่หนูละต่อมาเนี่ยผมก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคิดเลฟิล แล้วผมต้องเอาชีวิตรอด จนคิดเลฟิลนั้นได้มาช่วย แล้วผมก็ได้รู้ว่า เรื่องราวทั้งหมด ที่ผมได้เกิดเจอมา มันเกิดจากองค์กร The Connection เป็นองค์กร ลึกลับ ซึ่งมันมีอยู่หลายสาขา แต่ที่ผมเจอเป็นสาขาไทย เพราะผมอยู่ประเทศไทยนะ แน่นอนว่า คุณเลฟิลเนี่ยก็ได้เล่าประวัติ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งเรื่องราวเขาก็เป็นอะไรที่ แย่มากครับ และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ก็ได้จบลง โดยฮะ มันก็ยังไม่จบหรอกก็ ผมก็ต้องตามไปหา องค์กร The Connection เลยครับ แต่จะนำมาเล่าในภาค 6 นะ ก็พอนี้กันก็บาย